สวัสดีครับ รายการสวัสดีครับใน EP นี้ ผมยืนอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอเกาะสมุย นะครับ ที่ว่าการอำเภอเกาะสมุยเนี่ยตั้งอยู่ที่หาดหน้าทอนนะครับเป็นพื้นที่แรกๆเลยที่มีท่าเรือขนาดใหญ่นะครับ เดิมทีเนี่ยจะมาขึ้นที่นี่เลยณปัจจุบันนี้ก็ยังขึ้นที่นี่อยู่นะครับยกเว้นว่ามีการเดินทางด้วยเครื่องบิน นั่นเป็นอีกการเดินทางหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปเดินชมบ้านเรือนโบราณสวยงามสวยงามของหน้าทอนนะครับแล้วก็ถนนเส้นกลางเองซึ่งมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน ขออนุญาต เล่าถึงประวัติของเกาะสมุยนิดหนึ่งนะครับ ชื่อของสมุยเนี่ยมีที่มาอยู่3ความเชื่อนะครับเท่าที่ผมทราบมา ความเชื่อแรกคือชนกลุ่มทมิฬนะครับให้ชื่อเกาะสมุยว่าสมอยนะครับไม่ได้ทะลึ่งนะครับนี่เรื่องจริงในความหมายของทมิฬก็คือสมอยนี่หมายถึงว่าคลื่นทะเลนะครับประมาณนั้น แล้วอีกความเชื่อหนึ่งก็คือกลุ่มคนจีนไหหลำให้ชื่อเกาะนี้ว่าซาโบยนะครับซึ่งในภาษาไหหลำคำว่าซาโบยเนี่ยหมายถึงสถานที่ที่มีความปลอดภัย นะครับ แล้วก็อีกความเชื่อหนึ่งก็คือด้วยความที่เกาะสมุยเนี่ยจะมีต้นหมุย เดิมทีมันอาจจะชื่อต้นสมุยเลยก็ได้เพราะว่ามีหลายๆอย่างของ ความเป็นภาษาใต้ก็คืออย่างเช่นมะม่วงเขาก็เรียกม่วง มะพร้าวเขาก็เรียกพร้าว ต้นสมุยมันอาจจะชื่อต้นสมุยเลยก็ได้ครับแต่เขาเรียกต้นหมุยนั่นคือ3ที่มาคร่าวๆ ที่ว่าการอำเภอเกาะสมุยเนี่ยเริ่มก่อสร้างก่อตั้งครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่5นะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก่อตั้งเมื่อวันที่10พฤษภาคมปี 2440 นะครับหรือเมื่อประมาณ128 ปีที่แล้วนั่นเอง เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาไปเดินชมนะครับวันนี้เราจะพาไปเดินชม เมืองเก่านะครับของหน้าทอนเราจะพาไปชมพระอาทิตย์ตกนะครับที่ชายหาดซึ่งคนจากทุกมุมของเกาะสมุยจะเข้ามาชมพระอาทิตย์ตกที่นี่นะครับบริเวณนั้นก็จะมีร้านรวงมีร้านอาหารมีอะไรก็แล้วแต่นะครับที่รอต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่ แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายนะครับสะพานท่าเทียบเรือที่นี่เขาเรียกว่าสะพานกลางก็จะเป็นที่ที่คนในละแวกนี้เนี่ยใช้ในการออกกำลังกาย ตกปลา นั่งพูดคุยกัน มีทั้งกลุ่มวัยรุ่น มีทั้งผู้ใหญ่อะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวผมจะพาไปชม กิจกรรมที่สะพานกลางเนี่ยจะเป็นช่วงของหลังพระอาทิตย์ตกนะครับ ที่เขาจะขึ้นไปนั่งเสวนากัน นะครับ สักครู่เดียวเดี๋ยวผมจะพาไล่ไปแต่ละจุดที่ผมพูดมา กับรายการสวัสดีครับ จากวิกหนังเจริญวัฒนาถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นหอประวัติหน้าทอนบรรจุเรื่องราวประวัติต่างๆของหน้าทอนรวมไปถึงนายอำเภอท่านแรกของเกาะสมุย ที่นี่เปิดให้เข้าชมฟรีทุกวันนะครับ และใกล้ๆกัน เพียร์วิลเลจถูกฟื้นฟูให้เป็นย่านการค้ากลับมามีชีวิตอีกครั้ง บิน บิน บินลูกบิน ไม่บินอีก บิน บิน คุณป้าชื่อคุณป้าอะไรครับ
โอ้ยน้องมาแม่แต่งตัวไม่เรียบร้อย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรสบายสบายครับ
แต่งตัวไม่เรียบร้อย
รายการสบายสบายอยู่แล้ว
ลูกชายนี่คือเจ้าของ
ครับ อ๋อ สวัสดีครับผมชื่อเล็กครับพี่
ครับสวัสดีครับ
อ๋อชื่อเล็กเหรอ
ครับ
พี่ น้องนี่ต้อง
น้อง
อ๋อ
น้องเนี่ย
นนท์
น้องอะไรครับ
น้องนนท์
น้องนนท์
ครับ พอดีเห็น ส่วนนี้ก็เลยสงสัยว่าคืออะไร
อ๋อ อ๋อ
พระตำหนัก
น้องนนท์พอจะอธิบายได้ไหมครับ
อธิบายไปเลย
ก็เหมือนทางของภูเก็ตก็คือหน้าพระหน้าตั๋ว
ครับ
เหมือนหน้าตั๋วทั่วไปหน้าพระตามความนับถือของคนจีนอย่างนั้นแหละ
อืม ครับ คือเดิมเนี่ยตรงแถวนี้ยังเป็นจีนไหหลำอยู่ไหมครับ
จีนไหหลำ
ใช่เนี่ยโดยแท้เลยแต่บ้านมันพังเสียเลยต้องมาทำใหม่
จีนไหหลำใช่ไหมครับ ครับ
มัน100 กว่าปีแล้วเลยต้องมาทำตึก
แล้วที่ทำอยู่นี้เราเปิดให้ใครเข้ามาชมไหมครับ
เป็นส่วนตัวแต่
มัน ส่วนตัว
เป็นส่วนตัวเลย
แค่ว่า อ่าเป็นส่วนตัว
ครับ
เออ
เป็นส่วนตัว
แล้วน้องนนท์อยู่ที่สมุยตลอดไหมครับ หรือว่าไปเรียนที่อื่นมา
อยู่สมุยตลอด
ตอนนี้อยู่สมุย
ตอนนี้อยู่สมุยแล้ว
เมื่อก่อนมันก็มีแต่ถนนสายนี้สายเดียวตรงนี้เป็นร้านกาแฟตรงนี้เป็นร้านขายของหมดเลย
อืม ครับ ครับ
สายหน้าตลาดอ่ะจะไม่มีเลยเป็นป่าเป็นอะไรหมดเลย
ครับ ครับ
เขาเพิ่งมาขยายสายหน้าชายทะเลเขาก็ขุดทะเลขึ้นมาถมถนนแล้วก็ตีเป็นถนนสายชายทะเล
ครับ ครับ
อ่านั่นแหละ
อืม โอ้วันนี้
ถนนเลยแคบเพราะว่ามันเป็นเกวียน
ครับ
เมื่อก่อนมันเป็นเกวียนแล้วก็คนมาขายของหน้าบ้านตลาดสดอยู่ตรงเนี้ย
เป็นอะไรนะครับคุณป้า
เขาใช้ล้อเกวียนน่ะ
เหรอครับ
แล้วก็จักรยานคนก็แบกหามมาตรงหน้าบ้านจะมีชาวสวนมาขายของผักไว้ด้วย
เมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นดินหมดเลย
ก็เป็นดินแดง
เป็นดินแดงเลยครับ
ถนนมันมีแค่นี้แหละที่มันแคบเพราะอะไรอะ
ครับ
และตรงนี้คือตลาดสด ที่เขียนว่าบัมอะไรนะภาษาอังกฤษอะ
ครับ
อันนั้นคือตลาดสด
อ๋อเป็นตลาดสดเก่า
อืม
ครับ
ใช่
เมื่อกี้ผมแวะไปที่โรงหนังเก่าด้วยของคุณหมอ
ใช่เจริญวัฒนะ เมื่อก่อนเป็นเด็กขายตั๋ว
อ๋อเหรอฮะ
เด็กเขาไปเช่าตรงนั้นทำโรงหนังเจริญวัฒนา
ครับ อืม
เดเป็นคน นั้นแล้วก็เราก็ฉายหนัง
ครับ
เออ
โอเควันนี้ขอบคุณคุณป้ามากนะครับขอบคุณน้องนนท์ด้วยนะครับครับ
โอ้ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเล็กครับ เวลามีเรือครูซมาลงเนี่ยเป็นไงบ้างครับที่นี่ได้ต้อนรับบ้างไหมครับพี่
เป็นบางลำครับ
อ่า
ส่วนมากไกด์จะ กรุ๊ปทัวร์จะ book ขึ้นเขาหมด
อ่าโอเค
ส่วนแขกที่เหลือ สัก10%ก็จะเดิน
ครับ ก็ยังมีมาบ้าง
ก็ยังมีน้อยครับ
น้อยใช่ไหม แล้วสรุปที่นี่เนี่ยลูกค้าหลักๆนี่คือเป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้ว
คนไทย ลูกค้าเก่า
อ๋อ
เราเปิดมานานแล้ว15 ปีแล้ว
ครับ ที่นี่ชื่ออะไรครับ
ชาวการ
ชาวการ
ครับ
มาจากอะไรครับชื่อ
มาจากเมืองกาญเลยครับ
มาจากเมืองกาญเลยเออโอเคขอบคุณมากนะครับขอให้กิจการรุ่งเรือง
ยินดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ